ทุกคนนน ดูพ่อดิฉันนะคะ อยู่มุมนู้นค่ะ อยู่มุมนู้นนะคะ ได้เก้าอี้มาใหม่นะคะ เป็นเก้าอี้แบบตอนเย็นๆไง มาตรวจบ้านก็จะได้แบบมีที่นงที่นั่งบ้างแล้วก็เดี๋ยวแบบให้อาหารปลาใช่ปะ เวลาเราตอนเย็นเราให้อาหารปลาก็ไม่งั้นก็ไม่มีที่นั่งแม่เขาชอบมาให้อาหารปลาตอนเย็น เพราะว่าเราเลี้ยงปลาแหละก็เลยแบบซื้อเก้าอี้มาเธอ เก้าอี้แบบนั่งเล่นๆนะคะเธอค่ะแต่ก็สวยอยู่นั่งเล่นแต่ก็สวยอยู่เห็นปะฝั่งนู้น ตอนเย็นไง เราให้อาหารปลาตรงนู้นปลามันจะรู้ที่ให้อาหารมัน ตรงนู้นตอนเย็นก็ซื้อมาให้คุณแม่เขานั่งนะคะก็แบบ กรุบกริบกรุบกริบคุณพ่อดิฉันก็ อยู่คนละมุมค่ะนี่ได้ต้นไม้ นะ ต้นแบบต้นแมงเม่า นะคะคุณพ่อก็อยู่มุมโน้นนะคะเพราะว่าไม่ค่อยถูกกับคุณแม่ค่ะ เขาไม่ถูกกันสองคนนี้คุณแม่อยู่โน่นค่ะ โน่น นะคะ <laughs> อยู่คนละมุมเหรอ ไม่ถูกกันใช่ไหม ไม่ถูกกันนั่งคนละมุมดิฉันอยู่ตรงกลาง นะคะเป็นกรรมการแยกกันไปทีนี้แหละไม่ต้องทะเลาะกันละ นะพื้นที่กว้างขวางเลือกเอาเลยนะ อยากอยู่ตรงไหนก็อยู่ไปนะ
อยากอยู่ตรงไหนก็อยู่
โอเคจะได้ไม่ต้องทะเลาะกันเดี๋ยว ปลูกต้นไม้อีกล่มๆนะคะต่างคนต่างอยู่ <laughs> อยู่ระหว่างต้นกล้วยกับต้นอ้อยไปเลยค่ะคุณแม่ดิฉัน ทุกคน
สาวเธอดู
ฮะ
ลูกสาวดูชายเธอ
ดูมากับไอ้ปุ้ยด้วยค่ะไอ้ปุ้ยก็ดื้อมากค่ะทุกคน นนไอ้ปุ้ยไอ้ปุ้ย ปมปุ้ย ปมปุ้ย ทำอะไรนะมานี่เลยมานี่เลยนะ เร็วเร็ว ขึ้นมาเลย ไหนไหนไหน <laughs> ไอ้ไหนลูกเดี๋ยวตกบ่อ ปุ้ยไปไหน ปุ้ยไปไหนคะ ช่วงเย็นๆตรงนี้ก็จะพอมีร่มนะคะทุกคนประมาณ 3-4 โมง แดดมันจะไล่มาทางนี้แล้วมันมีป่ายางก็ช่วยได้เยอะเลย นะต้นไม้อะช่วยทุกคนโลกร้อนคุณเห็นไหม โลกร้อนน้ำทะเลร้อนอะไรร้อนนะ แผ่นดินวงแผ่นดินไหวนะคะ มนุษยชาติจะบรรลัยนะคะ การพัฒนาแบบก้าวกระโดดนะหันมาสนใจเรื่องระบบนิเวศกันเถอะค่ะเรื่องธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเถอะทางรอดมีทางเดียวนะคะถ้าตราบใดเรายังไปสนใจแต่เรื่องเศรษฐกิจเรื่องการพัฒนานะคะตึกรามบ้านช่อง นะระบบนิเวศถูกทำลาย นะ โลกร้อนขึ้นภัยพิบัติก็จะยิ่งหนักขึ้น นะคะทุกคนนะเห็นไหมดิฉันแบบ อยู่บ้านสบายใจนะคะเห็นข่าวแล้วก็แบบ เป็นห่วงนะคะสะพานเมื่อกี้ดิฉันดูตามเพจนะ หลายเส้นทางด่วนน่ะสะพานขาดนะคะสะพานภูมิพลด้วย นะคะเห็นสลิง ก็ติดตามข่าวสารนะคะทุกคนแล้วก็ระมัดระวังกันด้วย นะแผ่นดินไหวก็อยู่ในที่โล่งแจ้งปลอดภัยสุดทรัพย์สินก็เอาไว้ก่อน นะคะอย่าเพิ่งเป็นห่วงใครที่อยู่ตึกสูงสูงโดยเฉพาะแบบตึกสูงอันตรายนะคะถ้ามีรอยร้าวมีอะไรต้องรีบแจ้งหน่วยงาน นะคะก็มีเพจเขาประสานอยู่ให้แจ้งเจ้าหน้าที่จะได้ไปตรวจสอบโครงสร้างตึกนะคะอยู่ตึกอันตรายทุกคนเห็นไหมพอเกิดแผ่นดินไหว นะ แต่ถ้าเป็นแบบญี่ปุ่นอะไรแบบนี้เขาก็จะแบบ มีระบบไง อาคารเขาสร้างมาเพื่อรองรับแผ่นดินไหวโดยเฉพาะแต่ของเราอ่ะบางทีบางที่เท่านั้นนะคะบางบริษัทบางโครงสร้างบางอาคารเท่านั้นที่ยังไม่ได้มาตรฐานแล้วพอเกิดแผ่นดินไหวเห็นไหมของสตงอ่ะทุกคนเห็นไหม ตั้ง 2,000 กว่าล้านน่ะเป็นไงอ่ะพังเลย มีผู้เสียชีวิตด้วยนะน่ะอันตรายมากค่ะทุกคนขอให้คำนึงเรื่องความปลอดภัยเหอะนะเรื่องแผ่นดินไหวดูแคลนไม่ได้นะคะ โครงสร้างตึกโครงสร้างอะไร นะคะทุกคน อะไรอะปุ้ยไปอยู่กับยายโน่น <laughs> อยู่คนละฝั่งเลิศ เก๋